สวัสดีครับ ช่อง CPP Freestyle สรุปเรื่องราวเนื้อหา Rov เนื้อเรื่องของ Allain ก่อนไปรับชมคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ความทรงจำของ Allain เริ่มจากที่ปราสาทโรเซนเบิร์ก เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกรับเข้าค่ายฝึกนักดาบ และได้รับการฝึกฝนที่ดีที่สุด Allain แสดงพรสวรรค์ที่โดดเด่นในวิชาดาบ จึงถูกครูฝึกมองว่าเป็นนักดาบอนาคตไกล ช่วงชีวิตการฝึกและเติบโตทำให้ Allain รู้จักกับ Butterfly ที่เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน แม้เขาจะมีฝีมือที่ตนภาคภูมิใจ แต่เขายังรู้สึกพ่ายแพ้ทุกครั้งที่ต้องสู้กับ Butterfly ทำให้ Allain เกิดความรู้สึกสัมพันธ์แปลกๆกับเธอในใจ แต่อีกใจก็อยากจะมีวันที่สามารถเอาชนะเธอได้ และกลายเป็นนักดาบที่เก่งกาจเทียบเท่ากับเธอ อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกนี้ไม่กระทบต่อความรู้สึกดีๆที่เขามีต่อ Butterfly Allain ที่มองโลกในแง่ดีมักจะทำให้สาวน้อยขี้แงคนนี้ยิ้มได้เสมอ ทั้งสองจึงเริ่มมีความผูกพันที่ค่อนข้างลึกซึ้ง แต่แล้วในระหว่างออกปฏิบัติหน้าที่ครั้งหนึ่งได้มีไส้ศึกส่งสารไปให้ศัตรู ทำให้ทีมออกปฏิบัติหน้าที่หลงเข้าไปในกับดัก Allain เลือกที่จะใช้ตัวเองเป็นตัวล่อเพื่อปกป้อง Butterfly ทำให้ตัวของ Allain หายสาบสูญไป ตั้งแต่นั้นมา Butterfly ก็เอาแต่จมอยู่ในความเศร้า หลายปีผ่านไป Allain ปรากฏตัวอีกครั้ง บัดนี้เขากลายเป็นหนึ่งในสมาชิก Shadow Hand และเขายังสูญเสียความทรงจำทั้งหมด เขาจำได้เพียงว่าองค์กรช่วยชีวิตตนไว้ และเพียงเพราะอย่างนี้เขาจึงยอมทำงานให้กับองค์กร แต่แล้วองค์กรก็ทำให้ Allain ได้พบเจอกับสิ่งเลวร้ายมืดมนมากมาย จิตใจของเขาเริ่มไม่สงบ แม้องค์กรได้บอกกับเขาอยู่ตลอดว่านั่นคือสิ่งที่มนุษย์ต้องพบเจอตลอดเวลา แต่เขาก็ยังไม่สามารถทำใจรับกับความจริงอันเลวร้ายนี้ได้ Allain ได้ทบทวนมากมายจนได้คำตอบให้กับตัวเอง เขาจึงวางแผนที่จะหนีให้หลุดพ้นจากการควบคุมตัวขององค์กร เขาอาศัยจังหวะออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะคืนอิสรภาพให้กับตนเอง แต่ว่าองค์กรที่ถูก Allain ทรยศ จึงสั่งให้นักฆ่าตามล่าตัว Allain โดยมีเวเรสเป็นผู้นำทีม ในขณะเดียวกัน Butterfly ที่ตามหาตัวผู้ใช้มนต์ดำก็มาถึงเมืองคาเซล ทำให้เธอได้พบกับ Allain ที่ถูกตามล่าโดยองค์กร Shadow Hand แม้ Allain จะจำไม่ได้ว่าผู้หญิงตรงหน้าของเขาเป็นใคร แต่ในใจลึกๆแล้วเขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ต้องสำคัญกับเขามากแน่ๆ